สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution คุณรู้จักภาวะผิดปกติในวัยรุ่นหรือเปล่า อาการที่เกิดขึ้นเมื่อมีเรื่องกลุ้มใจ หรือมีปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน พลังพิเศษของผู้ใช้ก็จะตื่นขึ้น โดยที่เจ้าตัวก็ยังไม่รู้ตัว และใช้พลังในรูปแบบต่างๆ เพื่ออยากให้ปัญหาในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นในตอนนั้นหายไป เหมือนพยายามจะหนีปัญหาโดยใช้พลังของตัวเอง พลังพิเศษที่ตื่นขึ้นนี้เรียกว่าภาวะผิดปกติในวัยรุ่น ซึ่งพลังในเรื่องนี้มาจากอนิเมะฝันปั่นป่วยของผมกับรุ่นพี่บันนี่เกิร์ลโดยคลิปนี้ผมจะมาทำข้อมูลพลังของซากุตะ พระเอกของเรื่องที่มีพลังพิเศษที่เรียกว่าโกงก็ว่าได้ ในอนิเมะซีซั่นแรกเราจะเห็นพระเอกคอยช่วยเหลือปัญหาต่างๆ ของเหล่าสาวๆ เพื่อหยุดยั้งภาวะผิดปกติในวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ล่องหน พลังมองเห็นอนาคตวนลูป พลังที่สามารถแยกร่างเป็นสองคนได้ พลังในการสลับร่าง พลังในการเข้าไปในลูปความเป็นไปได้ หรือพลังย้อนเวลา ซึ่งปัญหาต่างๆที่พระเอกแก้ไขนั้น เราก็ยังไม่เคยเห็นซากุตะใช้พลังเลยสักครั้ง แต่มูวี่ฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋า พระเอกก็ได้ใช้พลังให้เราได้เห็นแล้วนั่นเอง เราไปดูพลังของอาสุซากาวะซากุตะกันเลยดีกว่าครับผม
思いだって願いだって叶えるから、どこにだって連れてくよねえどうしよう。だからすぐ助け出すよ、この体が壊れたって君のもとへ。消えない雪の炎が。
อาซุซากาวะซากุตะ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เกิดวันที่ สิบ เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พลังพิเศษของซากุตะนั้นค่อนข้างที่จะอธิบายยากว่ามันเป็นพลังอะไร เพราะพลังของซากุตะแทบจะใช้ทุกพลังที่เกิดขึ้นในเรื่องมาแล้วทั้งนั้น จะเรียกว่าเป็นพลังเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงก็ไม่เชิง ซากุตะใช้พลังที่เหมือนกับสาวๆที่เคยช่วยเหลือมาแล้วได้แทบทุกคนเลย ถึงพลังจะไม่เหมือนกับต้นฉบับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พลังของเขาก็แทบจะเป็นการผสมผสานพลังของหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน เช่นพลังล่องหนของรุ่นพี่ใหม่ ซึ่งไม่มีใครมองเห็นซากุตะเลยสักคนเหมือนกับไมในตอนแรก พลังมองเห็นอนาคตวนลูป ซึ่งเป็นพลังของรุ่นน้องโคกะ เขาได้ฝันเห็นไมในตอนเด็ก แล้วไมในตอนเด็กก็ถามเขากลับมาว่าคุณลุงเป็นใคร ซึ่งเขาก็ได้เจอกับเด็กคนนี้จริงๆ เหมือนกับในความฝัน พลังย้อนเวลาหรือข้ามไปยังโลกแห่งความเป็นไปได้ของโชโกะจัง ซากุตะก็สร้างไมในตอนเด็กขึ้นมา เพื่อใช้พลังในการข้ามโลกไปยังโลกแห่งความเป็นไปได้ ที่ครอบครัวยังคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกันสี่คน พลังในการแยกร่างของริโอ พลังในการสลับร่างของโนโนกะ อันนี้ไม่ค่อยชัดเจนนัก เพราะในเรื่องแทบไม่ได้อธิบายอะไรไว้เลย แต่พลังที่ซากุตะโชว์ในเรื่องเหมือนเอาทั้งสองอย่างมารวมกัน ซากุตะในโลกหลักอยู่ในโลกแห่งความเป็นไปได้ เอ เมื่อใช้พลังของรุ่นพี่ใหม่ในตอนเด็กก็จะสามารถข้ามไปยังโลกแห่งความเป็นไปได้ B ซึ่งมีซากุตะอีกคนอยู่นั่นเอง แต่ว่าซากุตะสองคนไม่สามารถอยู่โลกร่วมกันได้ทำให้ซากุตะ B ต้องกลับไปยังโลกซากุตะ A ที่ซากุตะ A จากมานั่นเอง และซากุตะสองคนนี้ก็ไม่สามารถไปอยู่ที่เดียวกันในเวลาเดียวกันได้เหมือนกับริโอที่ร่างแยกทั้งสองคนไม่สามารถมาเจอกันได้ นี่คือพลังหลักๆที่ซากุตะได้ใช้ให้เราดูในนิยายเล่มเก้าหรือ The Movie นั่นเอง พลังในตอนนี้ผมอิงแค่เล่มเก้าก่อนนะครับ เพราะไม่ได้อ่านเล่มสิบเลยไม่รู้ว่าซากุตะจะใช้พลังอะไรได้อีก แต่ภาวะผิดปกติในวัยรุ่นของซากุตะก็หายไปแล้วด้วย ไม่รู้ว่ายังใช้พลังได้อีกไหม ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมจะมาเพิ่มเติมให้อีกทีก็แล้วกันนะครับ ประวัติของอาซุสกาวะซากุตะ ซากุตะเป็นผู้ชายที่ชอบทำหน้าไร้อารมณ์นิ่งๆ เหมือนพวกเบื่อโลก และเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเข้ามาคบหากับเขาเลย จะมีก็แค่เพื่อนสนิทอย่างคุนิมิยุมะ ไอหนุ่มหน้าหล่อแห่งชมรมกีฬา ถ้าไอหมอนี่เป็นพระเอกซากุตะก็คือตัวประกอบดีๆนี่เอง และเพื่อนสาวอีกคนที่ซากุตะสนิทด้วยก็คือฟุตาบะริโอ เธออยู่ชมรมวิทยาศาสตร์ ซากุตะมักจะไปขอคำปรึกษาเกี่ยวกับภาวะผิดปกติในวัยรุ่นกับเธอเสมอ ซึ่งริโอก็ทำได้แค่อธิบายทฤษฎีความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ส่วนสาเหตุว่าทำไมพระเอกไม่ค่อยมีเพื่อน และคนทั้งโรงเรียนไม่อยากเข้าใกล้เพราะข่าวลือของซากุตะที่มีเรื่องชกต่อยจนทำให้นักเรียนสามคนต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งข่าวลือนั้นไม่เป็นความจริงเลย เพราะคนที่เข้าโรงพยาบาลก็คือซากุตะเอง จุดเริ่มต้นมาจากแผลที่อยู่ดีๆ ก็ปรากฏที่ตรงหน้าอกแถวๆหัวใจของซากุตะ เป็นเหมือนรอยข่วนหรืออะไรสักอย่าง บาดแผลนี้ไม่ได้เกิดมาจากพลังของซากุตะ แต่เป็นแผลที่เกิดขึ้นในอนาคต เป็นผลของพลังของโชโกะจัง หญิงสาวผู้เป็นรักแรกของซากุตะที่ได้มาเจอกันที่ชายหาดชิจิริกะฮามะ ผู้เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น คาเอเดะน้องสาวของซากุตะได้เจอแชทข้อความกลั่นแกล้งทางโลกออนไลน์ จนเกิดความรู้สึกหวาดกลัว ทำให้พลังภาวะผิดปกติในวัยรุ่นของคาเอเดะจังตื่นขึ้นมา มีบาดแผลมากมายปรากฏขึ้นที่ร่างกายของน้องสาวทั้งที่ไม่มีใครมาทำร้ายเธอ แถมความทรงจำของเธอก็ดันหายไป จนจำพ่อแม่ แม้แต่ตัวซากุตะเอง เธอก็ยังจำไม่ได้ พอพาไปหาหมอ ก็ได้ความว่าคาเอเดะเป็นโรค dissociative เป็นโรคที่ผู้เป็นจะสูญเสียความทรงจำบางส่วน การรับรู้ในเอกลักษณ์ และประสาทสัมผัสการควบคุมการเคลื่อนไหวในร่างกาย เหมือนตัวตนของคาเอเดะคนเก่า พยายามที่จะหนีจากการถูกกลั่นแกล้ง เลยปิดกั้นความทรงจำทั้งหมดจนลืมทุกสิ่ง แม่ที่รับเหตุการณ์นี้ไม่ไหว ก็เสียสติจนเข้าโรงพยาบาลไป ซากุตะที่กำลังหมดหวัง และกำลังใจก็ได้เจอกับรุ่นพี่โชโกะที่ใส่ชุดนักเรียนของมิเนกะฮาระ นั่นทำให้ซากุตะได้ทั้งความหวังในการดำเนินชีวิตต่อ และได้พบรักแรกที่ชายหาดชิจิริกะฮามะ เลยตัดสินใจเข้าเรียนที่มิเนกะฮาระนั่นเอง หลังจากนั้นตัวซากุตะก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากได้คบกับนางเอกของเรื่องซากุระจิมะใหม่ทำให้ชีวิตของพระเอกมีความสุขทุกวัน แต่ก็ใช่ว่าจะมีชีวิตปกติแบบนั้นตลอดไป ซาคุตะได้เจอกับปัญหาภาวะผิดปกติในวัยรุ่นมากมายเขาจึงแก้ปัญหาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นไมโคกะริโอโนโนกะคาเอเดะโชโกะเวลาผ่านไปซาคุตะก็เรียนจบการศึกษาปัญหาควรจะจบโดยไม่มีภาวะผิดปกติในวัยรุ่นอีกแล้วแต่ว่าพลังของซาคุตะก็ตื่นขึ้นซึ่งสาเหตุที่ทำให้พลังของซาคุตะตื่นขึ้นมาเป็นเพราะได้เจอแม่อีกครั้งนั่นเองแม่ที่เพิ่งหายป่วยจากอาการที่เสียสติเพราะรับไม่ได้ที่ลูกสาวของตนเองเสียความทรงจำไปและไม่สามารถปกป้องลูกสาวจากการโดนกลั่นแกล้งได้เธอจึงกลายเป็นแบบนี้ตอนนี้อาการของคุณแม่ดีขึ้นแล้วและกำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลส่วนคาเอเดะหลังจากซากุตะจัดการปัญหาของเธอได้ภาวะผิดปกติในวัยรุ่นของคาเอเดะก็หายไปและกลับมาเป็นคาเอเดะจังคนเดิมทุกอย่างควรจะจบ happy น้องสาวคนเดิมก็กลับมาแม่ก็หายดีแล้วแถมมีแฟนสาวที่น่ารักที่สุดในโลกอย่างไมอีกชีวิตของซากุตะควรจะมีความสุขแต่ว่านั่นกลับไม่ใช่การได้เจอกับแม่ทำให้ภาวะผิดปกติในวัยรุ่นของซากุตะตื่นขึ้นมาหลังจากได้เจอแม่ในวันนั้นทุกคนก็ไม่มีใครจำซากุตะได้เลยสักคนเขากลายเป็นอากาศเหมือนกับมนุษย์ล่องหนอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับซากุระจิมะใหม่และยังฝันเห็นอนาคตที่ได้เจอกับไมตอนเด็กที่สะพายกระเป๋าเหมือนกับโคกะโทโมอิที่ใช้พลังแบบเดียวกันแผลที่อกก็หายไปแล้วด้วยหลังจากแก้ไขปัญหาของโชโกะจังได้แต่แผลใหม่ที่ไม่รู้สาเหตุก็ปรากฏขึ้นที่ท้องอีกไม่รู้ที่มาที่ไปทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ทุกคนลืมซากุตะไปจนหมดในระหว่างที่เขากำลังสิ้นหวังไมในตอนเด็กก็ปรากฏตัวขึ้นและถามว่าคุณลุงหลงทางเหรอคะไมคนนี้มีตัวตนได้เพราะมาจากพลังของซากุตะเขาสร้างตัวตนของเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเพื่อใช้หนีปัญหาที่โลกนี้ไม่มีแม่และเมื่อโลกนี้ไม่มีแม่แม่ไม่เคยให้กำเนิดซากุตะขึ้นมาตัวตนของซากุตะจึงหายไปสาเหตุที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเป็นเพราะว่าซากุตะได้ใช้ชีวิตประจำวันกับคาเอเดะจังสองคนดูแลปัญหาชีวิตกันเองทำงานหาเงินเองโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ถึงจะมีแค่พ่อส่งเงินมาให้บ้างแต่นั่นก็ทำให้ซากุตะที่ใช้ชีวิตประจำวันแบบนั้นชีวิตที่เริ่มต้นท่ามกลางความผิดเพี้ยนด้วยความไม่เต็มใจกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับซากุตะในตอนนี้เขาลืมเรื่องราวของแม่และไม่คิดว่าท่านจะหายด้วยซ้ำลืมไปเลยว่ามีแม่อยู่ในชีวิตประจำวันใช้ชีวิตกันแค่เพียงสองพี่น้องมากันสองปีไม่แปลกหรอกที่จะลืมเรื่องของแม่ไปเพราะไม่ได้เจอกับท่านเลยซึ่งทางคาเอเดะก็เช่นกันแม่ที่จู่ๆก็หายดีทำให้ซากุตะเกิดความกลัวขึ้นมาคิดว่าชีวิตที่แสนสงบสุขของสองพี่น้องจะโดนทำลายกลัวว่าถ้าอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวกันสี่คนแล้วจะทำตัวยังไงตอนที่แม่ยังอยู่ซากุตะก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับแม่มากนักนอกจากการตอบแบบชีวิตประจำวันไม่รู้ว่าแม่ชอบกินอะไรหรือไม่ชอบอะไรเป็นคนแบบไหนมีแค่คาเอเดะที่สนิทกับแม่เท่านั้นที่รู้ ตัวซากุตะเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแม่เลยนั่นก็เลยทำให้เขาลืมแม่อย่างสมบูรณ์แบบซากุตะที่กลัวจะเจอกับแม่อีกครั้งเลยอยากจะหนีไปให้ไกลจากโลกนี้โดยไม่รู้ตัวนั่นเลยทำให้พลังของซากุตะกำเนิดไมเด็กขึ้นมาและพาเขาไปยังโลกแห่งความเป็นไปได้ในอีกรูปแบบหนึ่งในเมื่อโลกแห่งนี้ทุกคนลืมซากุตะไปหมดแล้วก็ไปโลกอื่นก็สิ้นเรื่องสิเมื่อเขาข้ามมายังโลกแห่งความเป็นไปได้ใหม่เขาก็ต้องตกใจเพราะบ้านที่เขาอยู่คือบ้านหลังเก่าไม่ใช่แมนชั่นที่เคยอยู่กับคาเอเดะกันสองคนในปัจจุบันมันคือบ้านที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสี่คนพ่อแม่ลูกคุณแม่ไม่ได้ป่วยจนเข้าโรงพยาบาลคาเอเดะก็ไม่ได้โดนกลั่นแกล้งจนเกิดภาวะผิดปกติในวัยรุ่นเพราะซากุตะในโลกนี้ช่วยแก้ปัญหานั้นเอาไว้โลกแห่งนี้เป็นโลกที่ตัวเขามีความสุขที่สุดแต่การที่เขามาจมกับความสุขที่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่โลกของเขานั่นเองเขาจะต้องเดินก้าวไปข้างหน้าเพื่อแก้ปัญหาด้วยตัวเองเขาจึงกลับไปยังที่ชายหาดชิจิริกะฮามะอีกครั้งเพื่อพบกับไมตอนเด็กเพื่อพาเขาไปยังโลกใบเดิมเมื่อกลับไปยังโลกใบเดิมได้ทุกคนก็ยังลืมซากุตะเหมือนเดิมแต่ว่ามีเพียงรุ่นพี่ไมเท่านั้นที่ยังจำซากุตะได้สาเหตุเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ไมได้นำใบจดทะเบียนสมรสมาให้ซากุตะและทั้งสองคนก็เขียนชื่อลงไปซากุตะอยากให้ไมเก็บมันเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไมจำซากุตะได้นั่นเองซากุตะได้กำลังใจจากไมในคืนนั้นและยอมรับเรื่องของแม่ได้เขาจึงไปหาแม่ที่โรงพยาบาลตัวเขาได้พูดเรื่องหลายๆอย่างที่อยากจะคุยกับแม่เพราะไม่เคยได้คุยกับแม่เลยสักครั้งการยอมรับตัวตนของแม่จากใจจริงของซากุตะทำให้ภาวะผิดปกติของเขาหายไปแม่กลับมามองเห็นซากุตะอีกครั้งทุกคนกลับมามองเห็นซากุตะเหมือนเดิมแม่ลูกได้เข้ามากอดกันและแก้ปัญหาครอบครัวได้สำเร็จโดยทิ้งท้ายเอาไว้ว่าแผลที่ท้องยังไม่หายไปนั่นเองประวัติของซากุตะก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับพลังของเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นปกติคนที่เกิดภาวะผิดปกติในวัยรุ่นจะใช้พลังได้แค่เพียงหนึ่งอย่างแต่ด้วยความเป็นพระเอกของเรื่องถ้าจะใช้ได้แค่พลังเดียวมันก็คงธรรมดาไปพลังของพระเอกเลยคือการรวมทุกความสามารถของสาวๆทุกคนเอาไว้พอมองแบบนี้พระเอกเรื่องนี้มันก็ดูมีพลังที่โกงอยู่นะแต่เสียดายที่พระเอกคงไม่ได้ใช้มันอีกแล้วหรอมั้งและต่อไปจะเป็นข้อมูลของตัวละครไอดอลที่ไม่ใส่กางเกงในอุซุกิจังนั่นเองนางเอกในนิยายเล่มที่สิบและเป็นไวฟูของผมด้วยพลังของเธอจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้เลยนะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปข้อมูลของสาวๆคนไหนในรุ่นพี่บันนี่เกิร์ลอีกก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม